สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเลยหลังจากที่ซื้อผ้าล้อม อ้อมหัวและผ้ากันแสงเนาะเข้ามา สองผัวเมียก็ลงมือได้พี่น้องเลย บ่ได้รอสา จวดโหลด คุณน่ะเขาล้อมมาแล้วคุณล่ะ หมอเราไปเอาต่อ เอที่ว่าเฮ็ดคนที่ว่าที่เฮ็ดชวนกันนางแดงหั่นแหละ เขาก็หอบล้อมใส่กันแล้วเขาขึ้นไปเอาตอก ต้องใช้ตอกเบิด เฮ็ดทำกัน อันนี้ทั้งกันใหญ่เรียบร้อยเลย ใหญ่ไปอยู่ตรงนั้น
ก็สิยาวหน่อยจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้
เอา
นางแดงจะต้องเอาเพื่องมาปกอันนี้นะมันจังสิออกมันจังสุ่ม เพื่องมาปกมันเอามันแตกมันออกจากอันนั้น ปิดหน้าปิดตาค่ะแท้ เข้ามานะไหม เพราะว่าได้เห็นกล่องระยะ
สบายดีน้องนับ
อย่าซื้อยานนะ เจ้าอย่าหันไปแห่งยานอยู่
น้องนับสบายดีเจ้าสิชอบบ่เจ้าจังได๋
แห่งยานอยู่
สบายดีน้องนับ แบบบังคับเนาะเพิ่นใส่กฎทหารบังคับ
เจ้าหน่อยแล่นหนี้ได้ค่ะเจ้า
ใส่
ไม่เห็นยังนี่แม่
ยังเนี่ย นี่มัน
บอกว่าไม่นะมาเห็นนั่นก็
ที่จริงมันสิล้นแน่นี่เนาะ
อ้อมผู้
แต่ว่าบ่ได้เอาขึ้น
เอามา อีหยังเขาเอิ้นนั่นก็มาจามใช่บ่ อีหยังก็
ขนาดนี้มันแบบมันเป็น
มันยังบ่พอบ่
ประมาณ2 เมตรผู้บ่ความสูงมันนะ
พอเด้อ
สามตัวใด
บอกว่าเขาเอาไม้นี่เอามาเห็นยังเขาว่า
สามทางในบ่หรือทางนอก
นี่แบบนี้
อันนั้นแหละเขาว่ามันยังบ่พอบ่
มันห่างบ่
เดี๋ยวเอาไม้ตัวนี้เหยียบ
คิดว่าน่าสิพ่อเนาะอัตนาเนาะ
ดื้อ
เหลือ
เหลือบ่
แต่ถ้าว่าเหลือ
เอาออกไว้ก่อน
ทางนอกได้ยังบ่ทันได้ใส่ทางในบ่ตัวนี้นะ ตัวนี้หรือใส่ทางในหรือทางนอก
ใส่ทางใน
อันนี้ใส่ทางในก่อนเลย
ข้างใน
ในเด้อ
ใส่ทางนอกก็ได้ ถ้าทางในมันสิบ่อยู่
อยู่ยังอัน
อ้าวเวลาลมพัดแล้วมันก็ปลิวมันบ่มีแนวค้ำมันคือแบบนี้ลมพัดมันก็คานี่เด้
อยู่ยังทางใน
ก็ลองเบิ่ง
เจ้าว่าลมพัด
เออ
พัดมันพัดมานี่
มันบ่พัดขึ้นมาเด้
พัดขึ้นมาเฮาก็ผูกไว้อย่างเด้ อันนะครับผูกไว้อยู่แล้ว
อย่ามันขาดมันลมแห้งอ่ะแล้ว
หรือสิเอาทางนอกคือการเบิดบ่
ก็ยามมันลมแห้งแล้วยามมันขาด
ทางนอกมันคันทางนอกทางในก็คือเก่าแล้วเพราะว่าไปเราต้องได้ตัดเห็นบ่ล่ะ จะฮอดแก่หัวเราได้ตัดเด้
ตัดบ่
นะ
ไปนี่
เราต้องได้ตัดนะ
เลย
มันก็มีค่าเท่ากัน
แล้วแต่ เอาที่สบาย
ใส่ข้างนอกจะมางาม
แล้วแต่เห็นได้ก็เห็นโลด
ใส่ข้างในมันบ่งาม
แม่น
แต่ข้างในมันบ่งาม
ดู
เพราะมันปิวนี่มันบ่เจ็บคือแบบนี้เด้ถ้าใส่ทางใน สบายดี FC ก่อนบ่แตง
สบายดี
เลย
เอาสบายดีแล้วบ่นี่นะ
ยัง
สบายดีสบายดี
ยังบ่
<laughs>
ว่าสิไปสัมภาษณ์สองสาวพุ่นดอก ไปเบิ่งสองสาวพุ่นดอก
ใส่
นี่เด้
อันนี้สิแบบสิปบกล่องจะหันตี
ยังเนาะมีไม้ มีไม้แนบ
อันนี้นะหมักแตงเบิดบ่
แนบมาตีน
หมักแตงสองถุง อ้าวตาย
เจ็บเด้เจ็บเด้น่ะ
หมักแตงสองถุง
ขอไม้จิ้มแก้วเลยเด้อ
อู้ หมักแตงสองถุงก็หมักคุ้มหมักแตงเบิดหรอวะ เอาข้างนอกหรอก มันบ่เห็น อันนี้นี่ม้วนหนึ่งนี่พี่ยังบ่ได้เบิด โอ้ม้วนหนึ่งนี่ยังหอดผูอยู่ เหลือ เพอๆในม้วนเดียวเนี่ยก็จะพอแล้วนี่ ม้วนเดียวนี่นะพี่น้อง
อุ้ย บ่พอนะนี่คะแนนฮอดแกนี่
อยากพอ ฮอด ถ้าบ่เสือก็ดึงไปโลดฮอด เบิ่งหน่อยว่ามันม้วน
จะได้เนาะน่าจะได้ออกแบบ ออกกอกนะไปเลย
บ่ให้อัน แล้วมันเหลือก็เอาไปอ้อมเฮ้ย เห็ดหัวน่ะบ่
แม่น
จะคือบ่เห็ดหัวกลัวมวนกอกเลยนางแดง
นั่งอันชอบตาเนี่ยก็ เป็นใจของเนาะ
เพราะว่ามันกินนมอิ่มหั่นแหละ น้ำนมหลายแล้วก็เลยกินอิ่ม
แม่ตีนเนาะ
แม่นบ่นางแดง นานแต่กี้ได้นมใช้น้ำนมบ่มีหั่นแหละ
แม่ตีนเนี่ยมันก็ ต้องย่านไก่ย่านแบ่เลยนะ
แจ๊บ คันบ่แน่นั้นเป็นอะไร
มันเทิง
แม่นบ่
แล้วมันก็
อ๋อ
พวก ไก่กากับเข่าได้คือเก่า
หน่อยข่อยมีแต่มาขี้ดินข่อย
เต็งเอาก็ได้
เอา เต็งเอาแล้วแหละ อันนี้ใส่ไม้แนบ ท้องร้อนแล้วตอกตะปูใส่เลย
แต่แล้วแต่ สมัครยังไงก็เอาไปแนวนั้น อันนั้นก็คือ ผ่าไม้แนบนั่นแหละว่า
แนบ
ว่าจะผ่าไม้แนบแล้วบ่
ดู โอ้โหแดดเด้อนี่บ่แดด
แดดแหมแท้บาทนี่
โพดหลาย
แดดแหมแดดฮ้อนเนาะ
เออแนบลายเลยเนาะอันนี้เนาะ โต คือข่อยบ่ได้แนบปานนี้เด้อ
เป็นยังคือบ่เนี่ย
อ้าว บ่แนบคือบ่แนบเบิดนี่แหละข่อยก็สิแนบไปทางใครก็แนบบ่แนบไปทางลุก อันนี้แนบไปเลยเด้ เพื่อความงามเพื่อความสวยงาม แล้วก็ความแน่นหนา นี่เด้สิประมาณนี้
โต นางแดงห้อยหมูหรือห้อยหมาอันนี้ มันเข้าไปเถิงอะไร ตั้งแต่หัวบ่แล้วผู้บ่
มื้อเช้านี่
เช้าพูดเขา
เออ
หมูมาลงเหยียบ
คันมันบ่มีผ้านี่นะบ่ได้กินดอก มันสิลอยเขาอยู่ ป้าโถ เก็บ แน่นหนาเลยเนาะนี่ ที่ลึกอหลี
นะ กันได้ทุกอย่าง แม้แต่ม้านี่ก็บ่มีสิทธิ์เข้าเลย
คันบ่อนุญาตให้เขา <laughs>
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
เอาได้ใส่หมวกแล้วคือบ่มาใส่
ที่เมตตาหมวกกันแดดน่ะคือบ่ใส่แน่ มันร้อนมันแดด
หรือบ่มักบ่จัก
จะน้อยหน้าแหล่หน้าดำเด้ ถ้าผัวบ่ใส่ก็ให้เมียมาใส่เด้อหมวกกันแดดเด้อ ขาวดำก็สร้างมันหน้าผัวน่ะให้เมียหน้าเมียน่ะขาวไว้ก่อน ผู้หญิงได้ใส่
อันนี้เสือยังบ่ปกเลยเขาบ่มัก
ผู้หญิงต้องคู่กับความสวยความงามได้นางแดง ปก
มันบ่งามดอก
ฮะ บ่งามแล้ว ยอมแพ้แล้วบ่ <laughs> ยอมแพ้แล้วเนาะข่อยมีลูกหลายคนเลยติ
สิไปยอมได้
ลูกสี่เลยเด้ นางยอมแพ้แล้วลูกสี่เลย เจ้าแปลว่าอย่าไปพาวยอมเด้อผู้ลูกหาเขาก็ยังบ่ยอมก็ยังมีเด้อ ขึ้นอยู่กับบางคนนะพี่น้องไอ้นี่นะ บางคนเขาก็ แบบ เขาพอแหละเขาปล่อยโต
มีครอบมีครัวอะไรแบบเขาบ่อยากสนใจปล่อยโตแบบบ่อยากแต่ง
บางคนเขาก็ บ่ได้ปล่อยแหล้วบางคนก็
ก็มี
ผู้หญิงบางคนมันแล้วแต่เนาะ
ผู้หญิงบางคน
ก็บางคนหมายถึงบางคน
นี่เด้เวลาลมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นี่เวลาลมคันมามัดไว้
คือบ่เอาเสือกอันน่ะเบิดแล้วซะบ่
เจอฟัง
บ่โตอันที่ว่า คืออันนั้นได้เบิดแล้วติ
แล้ว
จะคือบ่สั่งเอื้อยเจ้ามาให้ คือว่ายังหลายอยู่นำเอื้อยเจ้า
ต่อก็ได้แล้ว
ตอกมันหักสิบ่ มันสิบ่มั่นเท่าตัวนั้นนะสิบ่เหนียวกว่า ตัวนั้นมันสิทนกว่า
มันก็ซ้ำได้อยู่ดอกก็นั่นสวนแล้วนี่
มองมาสิ นางแดง มองมา โอ้ย
นี่เด้เวลามันลมค่ะบ่มัดเนาะนี่
นี่ก็สิได้มัดก่อน โอ้แนบสามสั้นเลยติ
กันนั่นแหละเขาบอกกันแนบสาม
สามผักเลยติ
ผู้เดผู้เขาเบิ่งนึกว่าเขาเห็น
โอ
สาม้ ว่าเขาโอ้
เอาดีปานนั้นตีเดียวนี่
ว่าคอยว่าคอยบ่ได้ปานนั่นค่ะคอย
ป้า
<laughs> เพื่อสิแล้วเบิดมื้อมื้อนี้ มื้ออื่นพุ่นแหละ
มันเราเฮ็ดดีเลยพี่น้องเอ้ย เออเราก็ลืมสังเกต
เอา
บ่าวลาวลืมสังเกตเด้ที่แรกคิดว่าเขาสิแนบแต่พื้นมันแต่ตีนมันไงพอ
อ๋อ กะคอยว่าอยู่ว่าถ้าโอ้แนบแต่ตีนครับคอยได้แนบแต่ตีนว่านี่เห็นสามสันเลย
คือมาสามชั้นเลย เอา สู้ๆ
เพื่อความสวยงามบ่เรียนบ่แดงว่า
เพื่อความงามเลยแล้ว
บ่แตงไหมบ่แดงพุ่นหรอ
เพื่อพืชผัก ผลผลิตเราสิได้ออกมางอกงาม ปลูกแล้วให้มันได้กินเด้อ
บ่ได้จุ่มน้ำบ่ตก เออ
สิได้ยินแต่เสียงบ่าวลาวเด้อนี่เด้อ ให้มันได้กินให้มันงอกมันงาม ให้มันได้กินได้ขาย
โอ้ลูกก็หายเลย
นี่ยัง
เพราะว่าลูกก็หายเลย
ลูกให้เลย
แม่นซะบ่ แต่คือหูดีแท้
หันมาดูค่ะ
เบิ่งบ่าวลาวสิไปฟังเด้อ
นางแดง ว้าวข่อยคือบ่ได้ยิน
หายตั้งแต่
ตา
ให้บ่
ตาเอ้ย
ตื่นบ่ ตื่นบ่
มันจะเมื่อยหาย
เออให้จนเมื่อยให้แล้ว
คอยไปได้ซื้อที่มาก็ได้
ผ้าพกหน้าพกตามบ่จัก
ให้มันจนเมื่อยให้แล้วหมอแม่วะ
เออ มาเบิ่งลูกก่อนเด้อ คือว่าให้ อยู่จะคือมีผ้าปิดหน้าปิดตาไว้
บ่มันให้หาแม่มันเป็นแบบนั้นแหละ
นักผู้ใด
มันแบบนั้นแหละ
ถ้ามันลูกอยู่ยังว่าให้ลูกเอาให้เนาะ
ลูกก็มี
ลูกก็ไปโรงเรียน
ลูกเขาโรงเรียน
เบิ่งดูจะว่าผ้าปิดหน้าปิดตา
หยุดลายมือ หดมือละเถื่อบ่ผักนี่
มาแล้วมาแล้ว
ไป
มาแล้วจ้าเอ้ย เสียดายเนาะ ก็น่าจะเห็ดแบบ สวน
กวมกอก
พระเจ้าเห็ดยึดแล้ว นางแดง นางแดงบางแดง
ผู้เฮ็ดให้ทำนะก็เลิศเลย
พระเจ้าเห็ดสวนนี่คิดแล้ว คิดเนี่ยอะไรบอก คิดแล้วเขาเห็ด ของ
สรุปแล้วเขาบ่ได้สูบเลยนะ
นะ
พูน
ไปหามาอยู่
ไปหาเอาอยู่หนองผุนมาหด
ไปหามาอยู่
บ่ได้ใส่น้ำกอก โอ้ยเจ้าเข้าใจในใด
กันเห็ดแบบ มากอกหน้าอยู่ในเลย มาใน
หากบ่ไปปลูกไก่น้องเนาะ หดน้ำหนอง มันจังบ่ได้ย่างไก่ บ่เมื่อยอีก โอ้ย เนี่ย เปลี่ยนกันผัว เมียขึ้นไปเอาอันลูกและลูกให้ ผัวมาเห็ดต่อ ผู้แดดอะไร จนแหมแค่นวุ่นๆเลย
ไอ้ไม้48นะบัดเขาแก่มาแล้วนับเบิ่งเด้อ36เซน ไม้48น่ะ นับเบิ่งได้ว่ามัน
เดี๋ยวมันหายไปนำบ่
เอออย่ามันหายไปนำ36โต แป้นนะทั้งเบิดนะแป้นทั้งเบิดนะ60โต รวมทั้งแป้นปูแป้นแอม
จัดได้ใช่ไหมพี่บ้าน
ดูดิ ไม้ไผ่เป็นกออยู่
หอยกอกับกอเขาบ่ เออไปอยู่จ้ะ
หรือว่าผ้านี่มันเหลือแล้วไป เฮ็ดลากมุงทางหน้ามาไว้บ่ เพราะมันบ่ได้แห้ง ทางสีเขียวนะ บัวก็มีแล้วบัว แต่ว่าเรื่องมือ สองมือ
3 มื้อมันสิออก3 มื้อ4 มื้อ
คือยัง
ผ้าปกมาผ้าปกไว้มันสิออกไว้อยู่อันนี้มันล่มแล้วมันแห้ง มันบ่ซุ่มมันละบ่นั่น
เลยบ่ มันแห้งไว
เออนางไว้มื้อตอนแรกสิไปเอามาปก
มันแห้งไวกับเพื่องบ่
เออเขาบอกแล้ว
เพื่องต้มมาหดมันก็สุกเนาะ เขาคือสิบ่แล้ว
มื้อนี้ แล้ว แล้วตอนนี้เฮาค่ำสิบ่ได้นั่น ถ้าเบิ่งนั่นนะ
เนี่ยบ่
เอ้ย เฮ็ดได้สิบ่แล้ว
ไว้แท้
แม่นว่า เอาแต่ง อ่า
ไว้แท้ น้อย แบบตัดไว้แน่ สร้างให้ แดดก็ ลูกให้ ไปหาลูก ก็แล้วนะ ไปส่งลูก แล้วเอาเครื่องมา พบ ไก่ไก่เขาไก่สั่ง
เข้าไปทดสอบหน่อยดิฮะ
มากินในปัก
เอาแล้วคือข้าวแล้ว <laughs> ไก่ ทั้งลูกทั้งแม่พุ่น
แล้วมันเข้าไปหาเขี่ย ฮู้ลมขนาดเลย ลมจะบ่ได้ยินเสียงยังไงนี่นะ ยังบ่ได้มือย่อเนาะ
โอ้ยจะพาว่า
สร้างยังบ่ได้ หามือย่อ
บ่ได้ยังบ่ได้ตกลงกับสร้างคนอื่น
เปลี่ยนสร้างกระทันหันพี่น้องเอ้ย สร้างเก่าน่ะเลิกเฮ็ดไปแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วเพิ่นเปลี่ยนใจ จักเป็นเรื่องอิหยังดอกบ่ฮู้ ขัดแย้งผลประโยชน์บ่ <laughs> บ่คือรัฐบาลหลาย ขัดแย้งผลประโยชน์ อันนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเด้นี่ มันบ่ได้บ่ได้ดอก สิเหลือหลายอยู่ดอก เหลือหลายบ่ได้ไปออกมันฮะ กอกน้ำ เบิ่งไก่ ไก่ก็บ่แม่นไก่เพิ่นดอกพี่น้องไก่เจ้าของ เขาไปหาเขี่ยแล้วไก่ก็ลูกตัวเดียว มีไก่อยู่สองแม่มั้งในเฮือนเขานี่ มีไก่สองแม่ หมูตัวหนึ่ง ครอบครัว แล้วคนนี้ยังใส่เต็มสุดเลยนี่นะสเกิร์ตบูท ส่วนยังก็สนัด แดด แดดแล้วก็ลมพี่น้องเอ้ยสภาพอากาศมันเลย ฮ้อนเลยบ่แม่นว่าบ่ฮ้อน แต่ก็ลมแห้งอีก เขาเฮ็ดให้แน่น เสือกผูกเอาผูกเอา มาทางนี้ผูกเอาสิซื้อบ่บาดนี่หรืออะไร เขาเฮ็ดคักกันเนาะ เอาไม้จามนะ โอเค พี่น้อง ว่าสิจบคลิปแค่นี้เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณท่านผู้ชมเด้อ ที่กดแชร์กดติดตามเนาะ เบิ่งคลิปยาวๆ หน่อยเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งว่าเขาสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้ เขาว่าแล้ว แล้วบ่แล้วก็เดี๋ยวมามื้อใหม่ก็สิฮู้ดอก คันลูกนางแดงบ่ไห้นี่สิ น่าสิแล้วอยู่ เขาซอยกันสามคน อันนี้ก็ลูกไห้แล้วก็ไปเอาลูก